นบแล้วเสริมแหนบเพื่อที่จะบรรทุก 2 ตันนะครับสำหรับรถวีโก้วีโวนะครับ ก่อนอื่นนะครับทำการย้ายแหนบเลยเบื้องต้นนะครับ ย้ายแหนบกี่นิ้วนะครับ ถ้าบรรทุกไม่เยอะนะครับ2ตันก็ถือว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ย้ายแหนบลงมาสัก 3 นิ้วนะครับ เพื่อที่จะยกของได้สะดวกสบายเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ โจทย์ 2 ตันนะครับ ถ้าเป็นโจทย์ 2 ตันเนี่ยผมแนะนำให้เสริมแหนบอยู่ประมาณ 3 แผ่นนะครับ แล้วก็ดัดไล่นะครับ ดัดไล่หรือเรียงแหนบใหม่เลยนะครับ เพื่อที่จะ เวลามันรถมันยวบตัว แล้วก็มัน บังคับไม่ให้แหนบยวบตัวเยอะเกินจนเกินไปนะครับ3ตัน 2 ตัน เราเสริมแหนบเผื่อที่ 3 แผ่นนะครับ แล้วก็ดัดแหนบไล่บังคับหูนะครับ ให้เข้าไปเกี่ยวกับตรงเตงหน้าและหลังนะครับ ย้าย 3 นิ้วใส่4นิ้วนะครับ เสริมแหนบ 3 นิ้วไปเสริมแหนบ 3 แผ่นดัดไล่นะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับในการย้ายแหนบก็คือ 5,500นะครับ เสริมแหนบรวมดัดนะครับ 7,500 บาทนะครับ ก็คือมีดัดแหนบบรรทุกด้วยนะครับ ส่วนยางล้อนะครับ เราแนะนำให้ใช้นะครับกระทะผ่าขอบ 15 นะครับ เพราะว่ารถตัวสูงค่อนข้างที่จะ feeling หรือว่าทรงรถนะครับในการบรรทุกเนี่ย ผมสี่ไม่แนะนำนะครับ ก็คือแนะนำให้ใส่ขอบ 15 แล้วก็หน้าเนี่ย ขอเป็นยางเบอร์ 255 50 เท่านั้นนะครับ ยางหน้า 255 50 ล้อ 9 ครึ่งหรือ 8 ครึ่งก็ได้นะครับ 6 รู แล้วก็หลังเป็นกระทะผ่า ขอบ 15 นะครับ ยาง XCD 2 25 75 15 นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับรถ รีโวพรีรันเนอร์ย้ายแหนบ แล้วก็โจทย์คือบรรทุกนะครับ เปลี่ยนโช้คเข้าไปอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับแกน 20 แค่นี้ก็ชิวๆสบายๆนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ไม่เยอะนะครับ โช้ค หลัง 1 คู่ 3,000 บาทนะครับ ย้ายแหนบ4 5,500 รวมแป้นนะครับ แล้วก็ ดัดแหนบบรรทุกเรียงแหนบใหม่อยู่ 7,500 บาทนะครับ แค่นี้ก็บรรทุกได้สบายแล้วครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ มีปัญหาปรึกษา IQ Speed Max พุทธมณฑลสาย 5 นะครับ เพจ IQ Max ยางช่วงล่างซิ่งนะครับ หรือว่า Facebook ส่วนตัว TikTok นะครับ หรือเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว 0923232659 ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ